สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราขอเรียกมันว่าแยมลูกหม่อน คัมเบิล คัมเบิล คัมเบล คัมเบล <laughs> แต่องค์ประกอบวัตถุดิบหลักๆก็คือลูกหม่อนที่อยู่ที่หน้าบ้านเรานะคะแล้วเราก็ ไปหาสูตรมาซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเป็นสูตรที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะเป็นพวกอะไรคะบลูเบอร์รี่อะไรพวกนี้ค่ะที่ที่เป็นผลไม้เป็นพวกตระกูลตระกูลเบอร์รี่ที่บ้านเขาแล้วเขาก็จะมาทำแบบเนี้ยนะคะเรารู้สึกว่าสูตรพวกนี้มันง่ายดีวันนี้ครั้งแรกเราทำเป็นแยมส้มไปแล้วคราวนี้ก็มาเป็นแยมลูกหม่อน ว่าจะชิมให้ดูเออ <laughs> เราไม่ใช่คนเก่งในการทำขนมนะ เราก็เป็นเพียงแค่คนหนึ่งที่ชอบทำขนม แล้วก็พยายามหาสูตรมา อืม อันนี้ออกเปรี้ยวเพราะว่าพอใส่น้ำตาลไปเยอะๆเรารู้สึกใจหายว่าอุ๊ย ฉันต้องใส่น้ำตาลอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าผู้ชายข้างๆไปทานกับกาแฟเขาบอกว่าเขาชอบ ก็โอเค นะคะเป็นสูตรที่ทำง่ายๆรับทุกขั้นตอน นะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ลืมก็จะลืมเปิดเตา ก็เลยพักแป้งไว้หน่อย ขอบคุณนะคะที่กดเข้ามาชม สูตรนี้อร่อย ถ้าไปซื้อพวกเบอร์รี่แช่แข็งได้ก็ก็สามารถใช้แทนได้แต่ถ้าไม่มีบ้านใครปลูกหม่อนตอนเนี้ย เขาว่าปลูกลูกหม่อนกันเยอะเอออีกอย่างหนึ่งที่ที่คิดว่าน่าจะทำได้คืออะไรรู้ไหม อะไรนะ มะม่วงหาวมะนาวโห่อ่ะอืม ที่เห็นเขาเอาไปทำแช่องแช่อิ่มกันแล้วใช่ปะเดี๋ยวนี้ สีสวยละ โอเคนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวิธีการทำเป็นยังไงนะคะ เราจะมากวนแยมกันนะคะแยมมัลเบอรี่อีกแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลไปก่อนเลยสองช้อนโต๊ะนะคะ เอ่อลูกมันเบอรี่นี้นะคะประมาณสองร้อยยี่สิบกรัมนะคะใส่น้ำตาลทรายไปที่ไม่ใช่สองช้อนโต๊ะสิสองช้อนกินข้าวนะคะ แล้วก็ กวนนะคะ คราวนี้จะไม่ใส่น้ำเลยค่ะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้น้ำตาลกับ ลูกเบอร์รี่มันไอ้ลูกมันเบอร์รี่หรือว่าลูกหม่อนเนี่ยมันมีน้ำออกมาเองนะคะ ห้าช้อนแล้วยังไม่หนำใจขอหกช้อนแล้วจบที่หกช้อน จะไม่ต่อแล้วจะไม่ไปต่อ สัญญา แม้ว่ามันจะเปรี้ยวก็ตาม แล้วเดี๋ยวจะใส่แป้ง ครั้งนี้น่าจะดูแบบว่าเป็นได้เนื้อมากกว่าคราวที่แล้ว เราจะกวนประมาณนี้ให้ใสนะคะ กันที่น้ำตาลทรายสี่สิบกรัม เกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้น้ำตาลทรายสี่สิบกรัมแล้ว โยเกิร์ตนะคะ สามช้อนโต๊ะกินข้าว หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลทรายค่ะ ลงในโยเกิร์ต เพื่อให้น้ำตาลทรายละลายนิดนึง แป้งอเนกประสงค์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัม ได้นะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมเกินนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร นะคะ เนยนะคะ เก้าสิบกรัม อืมเกินนิดๆหน่อยๆหย่อนๆไปนะคะ เราจะมาใช้ที่ขูดเนยนะคะ ด้วยเทคนิคของเราล้างมือล้างไม้ให้เรียบร้อย เอาเนยนะคะ ลงมาคลุกกับแป้ง จะขูดได้ง่ายและก็สบายมากขึ้น อันนี้ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าที่ขูดมะละกอแหละเนาะ <laughs> พอเหลือก้อนเล็กๆมันจะขูดค่อนข้างยากเราก็ใช้ปลายเล็บอะค่ะจิกๆเอา เสร็จแล้วค่ะ ประมาณนี้ คลุกเนยกับแป้งด้วยปลายนิ้วมือนะคะ อย่าให้โดนอุ้งมือแต่เราก็โดนทุกทีแหละ แต่เดี๋ยวมันก็ต้องเป็นก้อนๆ คือว่าให้ให้ ให้แป้งอะค่ะ เคลือบ เคลือบเนย เขาบอกว่าเป็นเม็ดเหมือนเม็ดทรายร่วน เสร็จแล้วเราก็ นำเจ้า โยเกิร์ต ที่ผสมน้ำตาลเพื่อให้น้ำตาลละลาย เทลงไป เราก็จะใช้อันนี้ช่วย ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใช้เจ้าพิมพ์ถอดก้น ที่เราซื้อมาผิด เราจะเลือกที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆมาก่อน แยมก็กวนไว้แล้วตั้งแต่เช้า เขาบอกว่า อ้าว ตายแล้ว เราลืม <laughs> เราต้องแช่ตู้เย็นอีกแล้วค่ะ เพราะเราลืมวอร์มเตา เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ วอร์มเตาสักแป๊บนึง โอเค เอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อวางการวอร์มเตา เอาเข้าไปแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณน่าจะประมาณยี่ ยี่สิบ ไม่ถึงอะประมาณสิบห้านาที นะคะ หรือสิบนาทีด้วยซ้ำ เวลาตอนนี้ก็เหลืออยู่สี่สิบนาที ใช้ไฟบนล่างนะคะ ไฟปรับไปที่สองร้อยเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราทำคัมเบิลหรือว่าคัมเบล คัมเบิล เดี๋ยวไปหาก่อนนะมันออกเสียงยังไง หรือว่าพายพวกนี้ค่ะ มาหลายทีแล้ว เราพบว่า เอ่อ ข้างหน้าค่ะ สีมันจะได้ แต่ข้างล่างก้นนะคะ มันชอบแบบว่าเป็นสีจางๆจืดๆอะค่ะ เราก็เลยครั้งเนี้ย พอเหลือสิบนาทีสุดท้าย เมื่อ เมื่อสักครู่นี้เราอบไปประมาณสี่สิบนาทีใช่ไหมคะ สิบ สิบนาทีสุดท้ายอะค่ะ เราก็จะปรับเป็นไฟล่าง เพราะว่าข้างบนอะเรารู้สึกว่าสีมันโอเคแล้วนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ มาเมื่อสักครู่นี้ตอนที่เหลือห้านาทีสุดท้ายเราแอบปรับเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะ เตาใครเตามันนะ เรา เราไม่กล้า เพราะว่าเรากลัวมันไหม้ เราก็เลยปรับมาเป็นหนึ่งร้อย เก้าสิบห้า โอ้สวยงาม โหไม่อยากชมตัวเองอะ แต่จะให้ทำไงได้มันสวยงาม วันนี้เราจะใจเย็นที่สุด เราจะไม่ยอมกินคืนนี้เลย เราจะกินพรุ่งนี้เช้า ว้าวหอมอ่ะ หอมมากมีดใหญ่เบิ่มเบิ่ม น่าจะกรึบเดียวได้บรึบ เอายังไงอ่ะทำไมไม่ลงล่ะ เอาตายแล้วฉันอุตส่าห์อวดมีดฉัน อ้าวไม่ได้ อะไรเนี่ย นึกว่าแบบว่าจะกดลงไปเลยอ่ะ อ๋อรู้แล้วติดกรอบจาน